สวัสดีครับผมวันนี้เมื่อวันหยุดครับผมนะไอเสมก็อยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ นะ มาเมื่อวันหยุดครับอยู่อำเภอบ้านเข้า นะพี่น้องเมื่อหยุดนี่ไปทางใดกันแน่ได้หยุดการหยุดงานบอนะ กลับบ้านจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกได้นะครับนี่มานี่ก็มาเล่นกับงัวก่อนเลย นะงัวตัวนี้ยังไม่มีซื้อครับนะมันป่วย นะเป็นไข้ นะเป็นไข้ แล้วก็บ่สบายก็เลยบ่อีแม่แล้วบ่ได้เอาไปเลี้ยงน้ำก็เลยเอามาอยู่คอกตัวเดียว นะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงแลงนะครับ นะก็กินยาครับใกล้จะหายป่วยแล้ว การหายป่วยแล้วก็จะออกไปเลี้ยงน้ำมูได้ออกไปเลี้ยงทงเลี้ยงท่าได้ นะตอนนี้ก็กินยา ที่ไอเสียมปลูกอยู่ครับนะเมื่อมาปลูกวัง เมื่อกลับบ้านคราวที่แล้วครับนะนี่ก็เป็นหญ้า <laughs> นะ ยังไม่ได้ซื้อเครื่องสับนะเดี๋ยวจะไปหาซื้อเครื่องสับก่อนหญ้ามันกำลังอ่อนๆนะ กินเข้าไป <laughs> เดี๋ยวอ่ารออีเมลเอางัวเขาคอกครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงแลงครับเดี๋ยวรออีเมลแล้วเอางัวเขาคอกเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ชัยภูมิครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางกลับบ้านครับนะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิสวัสดิภาพสุขทุกคนเด้อนะพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวอีเมลแล้วจะงัวคอกแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปเข้าคอก ไปเข้าคอกโน้นมันเลยคอกเข้าคอกไหนแม่ ไปเข้าคอกฝั่งโน้น มันเลยไปแล้ว เข้าโน้น ไปแม่สวัสดีครับ ไปโน้นเข้าโน้น มันเลยไปแล้ว โน้นอีกสองตัวไปโน้นแล้วแม่ ไปไปเข้าคอกเข้าคอก เป็นบรรยากาศ บ้านเฮาครับ นี่ เขาคอก โอ้ใหญ่แล้วแท้ตัวเนี่ย ตัวนี้เป็นลูก ของกัปตันพารวยนี่ ตัวดังๆใน ติ๊กต็อก นะ ตัวนั้นใกล้ใกล้จะคลอดแล้วคลอดมีกำหนดคลอดเดือน เอ่อสิ้นเดือนนี้ครับนะตัวหางกินกินหัวโล้นๆนี่ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะยังไม่มีชื่อเลยลูก เค เอฟ สามหนึ่ง โอ้โหสวยมาก นะลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แจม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  นะส่วนตัวนั้นก็คลอดเดือนหน้าเอ้ยอีกสองสามเดือนตัวนี้ นะส่วนตัวนั้นคลอด ก็จะคลอดแล้ว นะนี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกกระต้อนพารวย อีกสองตัวไม่ยอมเข้าคอก นะ หนีไปกินหญ้าอีกฝั่งตรงข้าม มาครับเดี๋ยวจะ ไป ตามจับขโมยนะ มันมาลักกินมันแก้ว <laughs> ฮอดเวลาเขาคอกแล้วบ่เข้าครับนะ นะ มาหิวเลยตอนนี้ ไป เข้าคอก ไป มากินมันแก้วเหรอ ตัวนี้ทับติดป่ะเนี่ยแม่
จ้า
ทับติดป่ะตัวนี้
เราไปซื้อขนมไป
ตัวนี้เป็นไหนจีทับไปแค่นี้
ทับแล้วมัน
มาเบิ่งเป็ดครับผม นี่คือเป็ดบาหลี นะ มีสิบตัว นะตัวผู้เก้าตัวตัวเมียตัวหนึ่ง <laughs> ตัวผู้เก้าตัวโอ้พี่น้องเอ๋ย <laughs> มึง โอเคครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับนะสำหรับบรรยากาศอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิครับนะบ้านเฮาก็บ่มีอย่างไรครับนะก็เหมือนกับที่เขาว่าครับบ้านเฮากะซ้ำนี่แหละครับนะบ้านเฮากับมันก็ซ้ำนี่แหละนะอาจจะแบบว่าบ่ได้ หรูหรานะบ่ได้มีอย่างมากมาย นะบ่ได้ร่ำรวยอีหยัง นะแต่ว่ามันอยู่แล้วสบายใจที่สุดนะอยู่แล้วมีความสุขที่สุดนะเมื่อนี้ก็ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีเดี๋ยวจะไป ขอเวลาไปขายรถก่อนนะพี่น้องโทรเข้ามาหลายสายมากบ่ได้รับสายนะขอโทษขออภัยเดี๋ยวจะโทรกลับเด้อ นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จคลิปแล้วก็จะโทรกลับหาพี่น้องครับนะขอให้พี่น้องมีความสุขสุขทุกคนเดินทางนะพักผ่อนอย่างสวัสดิภาพนะกลับไปทำงานก็สู้ๆครับผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีสวัสดีครับ